มึงกับกูก็ต่างกันแค่ผ้าปิดตา เฮ้ยก็ขอไว้ทุกท่านเลยพบกับผมนายถุงกลับมาอีกครั้งกับเกมซีรีส์ Monster Hunter Wilds อีกครั้ง ที่อัปเดตนี้มาพร้อมกับอัปเดตมอนส้มอย่าง เอ๊ะ มันเรียกว่าอะไรวะ อะไรแล้ววะ มันติดอยู่ที่ลิ้นอะอาร์คอะไรวะ อ๋อ Arch tempered rey dau เป็นการอัปเดตมอนที่เสริมความเก่งที่ถ้าคุณไม่ระวังก็มองอ่ะนะ เฮ้ยระวัง
ระวัง เรียบร้อย
เรียบร้อยเหลือหนึ่งแล้วไอ้น้อง
เอ้า
ดาวดาวเลยดาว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 
ใครหลับอ่ะหลับหมดเลยเหรอ
คนเกาหลีใช่หลับทุก
โอ้โห
หลับสามคนมึงยังไม่หลับสิ โอ้ยเหี้ยตะคริวกินขาเลยกูโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
โอ้ได้ฟุกกูไปเก็บเลยเชี่ย
ก็ตามนั้นแหละ เราไปตบเรดาวกันดีกว่า
เอามึงยังไม่ได้ไปติดกันเหรอ
เออกูเพิ่งกินข้าวอยู่ที่แคมป์อ่ะ
อาร์ควะอาร์คเทมเปิลอะไหนดูดิแม่งจะโหดแค่ไหนวะ
ไหนวะจะดูของเป็นไทยแล้วโว้ยเออกูเห็นแล้วไอ้กีไปแม่งออกจากคุกแล้วโพสลงเฟซอยู่
อีทกูหลบได้กูหลบได้กูหลบได้
เคาน์เตอร์สวยโอ้ยแม่งมีท่านี้ด้วย
อุ้ยพ่อมึง อุ้ยเฮียเฮียมึงก๊อปผ้า
เฮ้ย
มึงก๊อปผ้าอาร์คเวลกับเฮ้ยมันก๊อปผ้าอาร์คเวลกับไอโซชายมาไอเวน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
มันก๊อปผ้ามามันก๊อปผ้ามาไอเวนนี่
เฮ้ย เฮ้ยแม่ง ไม่เก่งเลยก๊อปเหรอเราอ่ะ ก๊อปเหรอก๊อปคลิปเหรอ
กูจำได้นะไอพวกท่ากวาดมือแล้วมีระเบิดตามมาเนี่ยแม่งท่าโซชายเลยอุ้ยเชี่ยเฮียเฮียเฮีย
อุ้ย แผลที่หัว
ไม่ต้องอุ้ย
เอ้า what
เฮ้ยมันตีไม่เข้าอ่ะ
เออ อะไรวะกวนตีนเหรอ
กูใส่ไปหลายดอกมากเลยเมื่อกี้ระวัง What the fuck เอ้าอ๋อมันระเบิดไงไอ้เหี้ยมันระเบิด
อ๋อโอ้มันอัพมาให้ระเบิด อ๋อ
ห้อง ก็บอกแล้วมันก๊อป แม็กกูจะตายหาเพื่อน ไอ้เชี่ยแม่งแรงสัตว์
เฮ้ยมันเล็งมันเล็ง
โอ้ยเหี้ยแล้วแม่งระเบิดต่อไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
เชี่ย
โอเคอย่างนี้ดิ โอ้ย
เฮียถ้าไม่ไหวเดี๋ยวกูเรียกกำลังเสริมนะเว้ย
โอ้ย มึงบ้าไปโหล วิ่งก่อนละ
<laughs>
แม่งแรงจัดเลยเชี่ย
ดูมันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเล็งมึงว่ะ
มึงมีอย่างนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยระวัง
ไอ้สัตว์กูลืม
ระเบิดอีก โดน ลงไปนอนหัวมึงคงต้องตัดทิ้งอ่ะ ตัดตัด ตัด ระเบิด โอ้ยระเบิด
ระวังระวัง แม่งโหดมากล่างนี้
เฮ้ย ย่าเฮ้ย ย่าเฮ้ยเน้นหัวเลยเออสวย
ลงมา
เออโอ้โหหลบโคตรสวยกู เฮ้ยระวังหัว
อุ้ยเกือบ อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย แม่งกูว่าจ้องจะจิ้มแผลอยู่เมื่อกี้ มีแผลที่คอนะ
กูตายเลยแม่งไอ้เหี้ย
เอา หลับแล้วเหรอ ไม่ไหวคนต้องเรียกกำลังเสริมอ่ะบอกเลย
ได้คอลงไป
โดน คำรามเหรอ คำรามเหรอคำรามเหรอ
จะบินเหรอ
มันบินไปแล้วเพื่อนเฮ้ยจี
ระวัง มันมีอัลตราช็อคไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งไม่ทัน โอ้โหยังหามาตีกูได้เนาะ
โอ้ยไอ้เวนเอ้ย
ไอเด็กกระโปรงเมื่อวานซืนกลายเป็นอะไรแบบนี้ไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่กลายเป็นปีศาจไอ้สัส ร่างปีศาจเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอ๋อ
โดนช็อต เฮ้ยแล้วเฮ้ยเกือบแล้วไง
โหแม่งไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมมึงนึกว่ามันจะเล็งกูนะเมื่อกี้
โอ้ย ก้าวปีกมึงมาตีกู แล้วเสียงระเบิดด้วย โอ้
แม็กแมวไปแล้ว
แมวมะขอบคุณครับ
ไอ้เวนโอ้โหมึง รีเฟกมึงดีไปปะเนี่ย
เชี่ย ไอ้เหี้ยนี่เล่นเกมยิงบ่อย <laughs> เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
โอ้โห เอาเข้าไป
ไอ้เหี้ยแม่งปกติก็ดูรากแล้วโอ้ เกิดที่อะไรขึ้น
มีคนเข้ามาธรรมะ ใช่คุณทามะไหมอ่ะ <laughs> น่าจะคนละคนกัน โอ้
หนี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 
ไอเด็กกระโปรงแล้วมันหนีได้
เออหนีเหอะไอ้เหี้ย
<laughs>
กูพวกกูหรือมันก่อนจะตายหาก่อน
เอาไอ้เหี้ยมันไอ้นั่นละ โอเคเพื่อนสวย
สวย
โอ้ยแม่ง
<coughs> เดี๋ยวกูยิงให้มันร่วงเลย
เสือกเอาหน้ามาตีกูได้ อย่า รอเพื่อนไอ้นั่นก่อน เพื่อนขี่เดี๋ยวมันล่วงเองแหละ เราดาบรอ เคาน์เตอร์
ระวังต้องช็อกมัน
โอ้ยจ้า เคาน์เตอร์ไปไม่คนไรประโยชน์เลย โอ้ย กูมาตายเราซะกูมาเหมาตอนสุดท้ายกูแม่งนอนแมวตอนสุดท้าย
เหี้ยแม่งเหี้ยไปตัวเหี้ยนี่ แม่งเอาจริงแล้วว่ะ
จริงแล้วว่าไอเด็กเปรตนี่
ตอนแรกติดติ่มอยู่ไหม
อ่าฮะ <laughs> กูว่ากูต้องเรียกกำลังเสริมแล้ว เดี๋ยวเรียกแป๊บหนึ่ง
นี่ขี้เป็นธรรมแล้วเนี่ย
ไป ใช่เป็นธรรมแล้ว <laughs> ไอ้กี้เป็นธรรม
ไอเป็นธรรมไม่ใช่หรอ
<laughs> เป็นไทย เดี๋ยวนะ
ชวนมันเล่นว่าวาโลอะไรก็ได้
เล
เดี๋ยวมันเหงา
เลดาวเขียนไงวะเลดาว เป็นไร เล ส้ม ม่วงมออวงงงมวงไม่เอกม่วงใช่ไหม ใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> กันไหม ครับ โอเค ส่ง SOS ไปแล้วดูว่าเขาจะตอบรับไหม <laughs> อุ้ยเจ๊สวยจังเจ๊ <laughs> กูนึกว่าอีกฟิก <laughs> เชี่ย
กูจะแต่งเป็นออปติมัสอยู่นะกูเห็นนะไอ้เหี้ยมีคนแต่งเป็นออปติมัสด้วยสัส
เชี่ยโคตรสร้างสรรค์เลยแต่ละคนที่เตะไอ้เหี้ย โอเคครับตัดคลิปอยู่ โอเค โอเค ครับ ไม่เป็น หรอกน่ะ
ความเป็นจริงก็เป็นนะครับ ก็ปฏิเสธอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นครับตอนนี้พวกผมเป็นมากเลยต้องการความช่วยเหลือ <laughs> เชี่ยไอเ
ความเป็นจริงต้องการมากเลยครับผม
ด็กนั่นแม่งมันเล่นสูงเกินไปแล้ว <laughs> ได้ทีใหญ่
เนี่ยแม่ง เนี่ยเล่นพวกกูเละเลยอะ
เชี่ย จากนี้เราต้องเอาตัวรอดกันเองแล้วเจมส์ โอ้โห
นี่กูยืนรับการ์ดมึงเต็มๆมึงตีกูไม่โดนในเวนเอากูไม่ยืนรับการ์ดอะโดนกูเต็มๆเลย
หางอ๋อไม่ใช่หางปีกนี่หว่านึกว่าจะใช้หางนะ หัวนี้ก็ไม่ยอมแตกสักทีไหม เฮ้ยที่หางมีแผล
กูรู้แล้วแต่กูไม่ได้ระดับคู่ขึ้นยากหน่อย เอาได้เอาโดนเอาโดน
เออโด น คำราม เออเขาหัก
ไอ้เชยอย่าพึ่งลุกขึ้นมาก่อน
โอ้ย เป็นมันที่กวนตีนจริงๆ
โอ้ยอย่าพึ่งลุกขึ้นมาก่อนรับ
เออรับอีก
เออ
ระวังมันเล็งมาแล้ว
มา
อืม
เออ เออ
อืม
อย่ากูนึกว่าพระเอกไอ้สัส
<laughs>
แต่กูจะตายห่าแล้วพระเอกเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยยากูหมดแล้วเพื่อน
เหี้ยไม่ต้องห่วงกูมีฮิวบูอยู่ อืม โอ้ย ระวังเอ้ย
อย่าพึ่งแม่งกูเพิ่งเปลี่ยน
โอ้แรงจังวะไอ้ตัวนี้ มึง
เหลือเหี้ยอะไรแม่งโคตรแรงเลย
ไปบัฟอะไรมาวะนะเฮ้ยระวังหาง นึกว่าหางตลอด เย้ อืม ขยันบินนะเราเนี่ย เออจิ้มสกัดแม่งเลย สวย
เออ
หางขาดแล้ว เออมีชุดมันด้วยนี่หว่าถ้าจะไม่ผิด ชุดใหม่มันอะ
ที่คนดำใส่ปะ
<laughs> ใช่ ใส่เลย
ฮันเตอร์คนดำอะนะกูจำได้เลยพรีวิวอะ
เย้แล้วทำไมต้องจับผิวดำด้วยวะไอ้สัสกูไม่เข้าใจ ไอ้สัสมีชุดให้จำเสือกไม่จำไปจำคนใส่
เอาเอกลักษณ์ไงเพื่อน
อ่า
แม่งโดดเด่นเลยอะ
ใส่เลย
ฝั่งซ้ายเป็นตัวละครหญิงนะครับที่ใส่เป็นสาวญี่ปุ่น
อ่า
ส่วนฝั่งขวาครับเป็นนิก
ใส่เลย
<laughs>
เฮีย
เมื่อเพื่อนคุณเลสิตนะครับ
สัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ยเอาข้างเหี้ยอะไรใจเย็นดิ
เฮ้ยกูมาแล้วฟาดแม่งเลยขยี้คนเลสิตนะซะ
<laughs>
เออโอ้ยโอ้ยมีเด็กใกล้ตายเฮียเลสิตใกล้ตาย
เออติดพาราไลท์ไปเพื่อนสวย กูล่วง
อัดมัน
<laughs> เลสิตล่วงอะ
เจ๋งว่ะเป็นคนล่วง เป็นไงตายไหมเรา
หมูกระโหลกก็ไม่ขึ้นเลยสัตว์จะมาตายเหี้ยอะไร
ยังไม่ตายอีกเอาเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อีกนาน เออ โอเคจับไหมล่ะ
แม่ฆ่าทิ้งว่ะ เด็กแบบนี้ไม่สมควรจับเฮีย
<laughs>
ไหนมีคนขึ้นได้วะเหลาดาบรอ ตาย ฮะ
เฮ้ยโดนกูเลสิตไปดิเป็นไงล่ะ
กด เอ้ยรอบนี้
มันพิมพ์ว่านิกเกอร์ได้ไหม
<laughs> อย่าไอ้เหี้ยอยู่ตรงเชี่ยอะไร ฮะ
ไม่มีคนได้เจมว่ะ
กูเองอะ เนี่ย
เฮีย
เหี้ยเอ้ยนี่รางวัลของคนไม่เลสิตไอ้น้อง <laughs> ส่วนมึงเลสิตไงเลยไม่ได้
ไอ้สัตว์เอ้ยจบเกมไอ้เหี้ย
เย้
ไม่ยุติธรรมว่ะเกมไม่เท่าเทียมเลย
เหี้ยเขาไม่เข้าเทียมกับคนเลสิตหรอกเพื่อน อุ้ยได้นี่ด้วยไอ้ได้เพชร2 อันได้ไหม ที่มันเป็นเพชรอะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เนี่ยจำไว้นะครับเด็กๆอย่าไปเลสิตใส่ใครนะครับ
เลสิตไง นี่อะไรอ่ะ
อะไรได้เลย
ไม่รู้ไม่รู้คือเหี้ยอะไร ตีแต่หัว
เฮ้ย เฮ้ยมีคนแต่งตัวมัน เอ้ยแต่งหน้าเหมือนกูด้วยแล้วแม่ง ไอ้นั่นด้วย เรียกไงวะ ไว้หนวดอะ
แฟนคลับไง
เฮีย
แฟนคลับในถุงปะครับโอ้ใช่ครับผมดูพี่ในถุงทุกวันเลย
ไม่ใช่ครับ เฮีย
คลิปพี่เขาดีมากเลย
เนี่ยมึงดูดิ
โอ้ my god
ทรงผมก็คล้ายกู
โอ้ no cringe
ไอ้สัตว์เฮ้ยกูเห็นออกไหมเมื่อกี้
อยู่ไหนอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่อยู่ที่เต็นท์ ดูเด็กแค่แม่งไว้หนวด ใส่ต่างหูแล้วก็แต่งหน้าแต่งตา <laughs> นี่ดูชุดกูดิ เชี่ย
ทำไมวะชุดมันมีอะไรน่าดู
เนี่ยมาดูดิ สวยๆอ่ะเพื่อนเข้าใจไหม
กูดูผู้หญิงดีกว่า
เฮ้ยโอไหมโอไหม โอ้โหโอไหมวันนี้ครับโอไหมโอไหม อย่างนี้ผม
ปตชิวะ เยี่ย ไปไหนอะเอ้า
เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอยู่นี่อยู่นี่กูเห็นอยู่แวบๆนี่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  โอไหมโอไหมโอไหมสวัสดีครับโอไหม ผมเองก็เป็นได้ใช่ไหมฮีโร่อะ เฮีย ก็น่าจะจบแล้วแหละสำหรับ
เรามางัดห้องกันมา
เฮียกูเลยจะพูดเลยว่า
ต้องงัดก่อนตลอดเลยเฮีย
งั้นก่อนปิดใช่ไหมได้เฮียมา
กอประทะเรดอร่างใหม่วะต้องมาดิครับ
เนี่ย
กลัวที่ไหน
ระวังนะชุดเพิ่มบัฟอ่ะเข้าใจไหม
ครับบับเบิบอะไรมึงคอยดูร่างใหม่กับร่างเก่าอ่ะที่เป็นตำนานอยู่แล้วใครมันจะโหดกว่ากัน
เฮีย อ้ายเฮียเมาส์กูกากกูบอกเลยเมาส์กูกาก
มึงแม่งสู้กอร่างเทพเจ้าไม่ได้หรอก
เฮียมึงก็แค่กอล่างเด็กเกิดเท่านั้นแหละกูรอชาก็รู้อยู่ จบคลิปดีกว่ากูบ๊ายบายครับ
กูรออยู่กูรอเหยื่ออยู่